สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ ก็ มีเรื่องของ การทำทุจริตมาเล่าให้ฟังนะครับก็เกิดจาก บริษัทลูกค้าทำบัญชีของเรานะฮะก็ มาจ้างเราทำบัญชีแล้วก็พบการทุจริตเกิดขึ้น แล้วการทุจริตตรงนี้เนี่ยก็ เราก็ไปบอกกับผู้ประกอบการใช่ไหม ผู้ประกอบการก็ไปจัดการกับพนักงานตัวเอง ก็คือหลังจากที่เราได้แจ้งไปว่ามันมีการ
น่าสงสัยเอกสารที่น่าสงสัยเกิดขึ้นนะคะก็
ครับ ครับ
ให้เขาช่วยดูให้หน่อยว่ามันจริงเท็จแค่ไหนนะคะก็ไปพบว่าพนักงานของเขาเนี่ยตกแต่งเอกสารขึ้นมาเพื่อมาเบิกเงินกับบริษัท
ทำไมมันถึงเบิกก็ได้เอาเงินไปได้
เหตุการณ์เกิดจากการที่บริษัทเนี่ยนะคะไม่มีการวางระบบบัญชีที่ดีก็คือไม่มีการควบคุมภายในเมื่อไม่มีการคำว่าควบคุมภายในหรือระบบบัญชีเนี่ยหมายความว่าเอกสารเนี่ยต้องเก็บไว้ที่แฟ้มไหน นะคะเก็บไว้ที่แฟ้มเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีเวลามีการรับเงินจ่ายเงินหรือแจ้งหนี้เนี่ยต้องเก็บแยกแฟ้มกันยังไงบ้างเก็บเอกสารกันยังไงแล้วมีใครมี คอยตรวจสอบเวลาขายเวลาซื้อบ้างไหมหรือทำแค่คนเดียวจนกระทั่งจบกระบวนการเลยนะคะ
อ่า
ซึ่งบริษัทนี้เป็นแบบนี้ก็คือไม่มีการจัดเก็บเอกสารที่ดีไม่มีการจัดเก็บเอกสารที่เรียบร้อยบิลมานี่จะโยนให้พนักงานคนเดียว
อืม
ทำบัญชีทุกอย่างเลยและตัวเองเนี่ยก็หาเงินหน้าบ้านอย่างเดียวหลังบ้านในเรื่องของเอกสารเนี่ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพนักงานแล้วก็หน้าร้านด้วยนะคะ
งั้นพนักงานคนนี้อยู่มานานแล้วใช่ไหม
ไม่นานเท่าไหร่ค่ะอาจารย์
คือผมก็ไม่คิดว่าจะถูกไล่ออกเลยจริงๆแล้วสิ่งที่เราบอกมาเราแค่เป็นเพียงสัญญาณเตือนให้รู้เฉยๆว่ามันมีลักษณะนี้เกิดขึ้นนะอาจจะเกิดจากการประมาทเลินเล่อก็ได้ใช่ไหม
อ่าค่ะ
แต่หลังจากที่เรารับข้อมูลของเราไปเนี่ยเขาไปตรวจสอบต่อ
ค่ะ
พอไปตรวจสอบต่อก็เจอ
อันนี้คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ พอไปตรวจสอบต่อก็ไปเจอปัญหาที่รู้เจ้าของรู้แล้วว่าเริ่มถูกทุจริตแล้วใช่ไหม
ค่ะ
มันตรงนี้คืออะไรช่วยอธิบายขยายความหน่อยเพราะว่าเจ้าของผู้ประกอบการไม่ได้บอกเราถึงรายละเอียดว่า ทำไมถึงไล่เขาออกด้วยเรื่องอะไร
อ่าเขาบอก
แต่ว่าเขาไปเจอแต่เขาไม่บอกเราแต่เขาไปเคลียร์กันเองแล้วเอาออกเลย
อืมค่ะ
คุณเดาว่ายังไงคุณเดาว่ายังไง
ก็ ก็เกิดจากการที่ พอดีของเขาเนี่ยมันเป็นจะเรียกว่าร้านขายของดีกว่า
ครับ
เป็นการขายของหน้าร้านพอเป็นการขายของหน้าร้านเนี่ยไม่มีการสรุปยอดรายรับรายจ่ายที่ชัดเจนในแต่ละวัน
อ่า
ว่ารับเงินมาเท่าไหร่ที่เป็นเงินสดหักค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วก็นำเงินฝากบัญชีธนาคารอะไรบ้างจริงๆจะต้องสรุปมาใน
คือต้องบอกก่อนว่ามีรายรับเท่าไหร่เฉพาะรายรับวันนี้และรายจ่ายของวันนี้
รายรับ อือหือ
แล้ว เอามาหักกบลบกันเหลือเป็นเงินฝากธนาคาร
เหลือเป็นเงินฝากธนาคาร
เอาไปฝากธนาคารทุกวัน
ค่ะเอาไปฝากธนาคารทุกวัน
แต่คราวนี้ปัญหาของเขาคือไงฮะไอเงินไปฝากธนาคารเนี่ยมันเป็นเงินก้อนประเภทไหน
มันเป็นอย่างนี้ค่ะก็คือเมื่อรับเฉพาะขายเป็นเงินสดมานะคะ
เมื่อรับเงินมาเป็นยังไงต่อ
ขายเป็นเงินสดมาปุ๊บเขาก็หักเอาเงินสดตัวเนี้ยแทนที่จะรวบรวมไม่ค่ะก็จะหยิบเงินสดเนี้ยไปจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆที่เขาเรียกว่าเงินสดย่อย
ครับคือไปตัดยอดกันเองโดยไม่มีหลักฐานว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้น
ใช่ค่ะพอไปทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแทนที่ว่าสิ้นวันปุ๊บต้องเอาเงินฝากเข้าธนาคารไม่ใช่
อืม
รวบรวม3-4วัน5วันแล้วแต่อารมณ์
อืม อืม
ก็คือเอาไปฝากที่ธนาคาร
อืม
เจ้าของก็คิดว่าเออโอเคคุณสรุปยอดแล้วฝากธนาคารโดยไม่ได้ตรวจสอบว่าแล้วไอ้ค่าใช้จ่ายที่เขาทำบิลมาหักเนี่ยในแต่ละอย่างเนี่ย
เขาไม่ได้ทำบิลด้วยเลยถูกป่ะ
เออ
เขาหักกันเลยคือมีรายได้เท่าไหร่แล้วหักแล้วก็บอกเลยมันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างแต่ตัวค่าใช้จ่ายตัวนี้ไม่มีแหล่งที่มาจากบุคคลภายนอกเลยว่าจ่ายไปจริงหรือเปล่า
อืม
เมคขึ้นมาเอง
เมคขึ้นมาเองค่ะ
โดยใช้บิลเงินสดเมค
โดยใช้บิลเงินสดเมคซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่แบบ สำคัญมากนะคะในการดำเนินธุรกิจเรื่องของบิลเงินสด
ไอ้บิลเงินสดที่ไปซื้อได้จากโลตัสบิ๊กซีเลยมะ
ซื้อจากได้จากโลตัสบิ๊กซี
แล้วก็เขียนเองเลย
ใช่ค่ะโดยถ้าเกิดบริษัทเนี่ยไม่มีการควบคุมภายในที่ดีอะค่ะอาจารย์
ครับ
ก็อ้าวเมื่อไม่มีบิลก็เอาบิลเงินสดก็เขียนว่าสดแล้วก็บอกว่าซื้ออะไรบ้างในบิลเงินสดตัวนั้นนะคะโดยไม่มีชื่อเลยว่าชื่อที่อยู่ว่าใครเราไปซื้อจากใคร
ครับ แล้วเขาก็อ้างว่าคนที่ขายคนที่เราจ่ายค่าใช้จ่ายให้เนี่ยเขาไม่ให้หลักฐานไม่มีบิลเราก็เลยจะต้องเอาบิลเงินสดสร้างขึ้นเองแล้วเขียนว่าเงินสด
เขาไม่มีบิล เราก็เลย สร้างขึ้นเอง แล้วก็ใช่ค่ะแบบนี้
ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยมันเป็นไปได้ว่าพนักงานที่ดูแลตรงนี้ตัวเงินอยู่เนี่ยอาจจะเขียนขึ้นเองแล้วเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง
ใช่ค่ะแล้วมันก็เป็นอย่างที่เจี๊ยบสงสัยจริงๆก็เป็นแบบนั้น
อ่า ก็เป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะก็เลยเตือนเข้าไปในตอนแรกอะนะคะว่า เออ อย่า คือพยายามให้ คือพยายามให้เขาเขียนชื่อที่อยู่อะนะคะในลงในบิลเงินสดด้วยว่าจ่ายเงินให้กับใคร
ครับ
ถ้าเกิดระบบบัญชีที่ดีเนี่ยควรมีชื่อที่อยู่ของผู้รับเงินนะคะ
ครับ
แต่พนักงานคนเนี้ยก็ไม่เคยเขียนมาเลย
ไม่พยายามจะทำ
ไม่พยายามจะทำไม่พยายามจะเขียนมีบ้างไม่มีบ้าง
อ่า
ทั้งที่ได้บอกไปแล้วว่าทุกบิลควรที่จะต้องมี
ได้บอกเพราะอะไรฮะ เพราะว่าเขาเคยมาเรียนกับบัญชีภาษีกับเธอด้วย ใช่ไหมเขาเคยมาเรียนกับผู้ประกอบการท่านนี้ด้วยแต่บอกไปแล้วไม่ไปทำเนี่ยมันก็เหมือนไม่มีระบบบัญชีที่ดีนั่นแหละเพราะว่าแม้จะมีระบบบัญชีที่ดีถ้าพนักงานไม่ทำตามมันก็ไร้ซึ่งระบบที่ดีเช่นกัน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเพราะนั้นเนี่ยเขาก็
ดังนั้นอีกนิดนึงดังนั้นการที่เราไปวางระบบบัญชีที่ดีแล้วพนักงานไม่ทำตามให้ มีข้อสมมติฐานไว้เรื่องหนึ่ง
อืม
พนักงานคนนี้อาจจะมีความต้องการที่จะทุจริตก็เลยไม่ยอมทำตามระบบที่ดีเพราะกลัวว่าจะถูกตรวจสอบได้ไงแล้วก็อ้างว่างานยุ่งวุ่นวายทำงานแต่ละวันไม่ทันละก็เลยหลีกเลี่ยงในสิ่งที่ทำตามระบบ
อือหื
ใช่ไหมแล้วก็เลยมีจุดรั่วไหลตรงนี้เกิดขึ้น
ใช่ค่ะเมื่อคืนนะเจ้าของก็โทรมาเล่าให้ฟังอีก หลังจากที่คุณเจี๊ยบเนี่ยมาเขาบอกเขาโทรมานะหลังจากที่คุณเจี๊ยบเนี่ยบอกมาว่ามีอะไรอะไรบ้างที่จะต้องตามต้องแก้ไขแล้วเขาก็เลยแบบ หยุดกัน3-4 คนหนึ่งวันไปรื้อเอกสารที่พนักงานคนนั้นรับผิดชอบ
อืม
ปรากฏว่าเอกสารเนี่ยเก็บอยู่ประมาณ10ที่เขาบอก
ทำไมไปเก็บตั้ง10ที่
อ่าทำไมไปเก็บที่10ที่
อืม
ทำไมไปเก็บ10ที่ก็ด้วยความที่ทำให้เอกสารมันเยอะๆวุ่นวายวุ่นวายจะได้ตามหายากนะคะอาจารย์
<laughs> เออ
ตามหายากว่า
ตรวจยาก
ตรวจยากว่ามันอะไรบ้างบินไหนบ้างที่ครบไม่ครบอะไรเงี้ยวุ่นวายไปหมดเลย
เออเขาก็ฉลาดนะทำให้เกิดความวุ่นวายเหมือนเวลาอาจารย์สอนหนังสืออ่ะอาจารย์ก็มักจะพูดนักเรียนถามอย่างนักอาจารย์ไปตอบอย่างผมไม่ตรงกับที่นักเรียนถามเลยจนนักเรียนสงสัยว่าเอ้ยก็งงเออเออผ่านผ่านไปเถอะอะไรมันก็ลักษณะอย่างเงี้ยทำให้งงอ่ะทำให้คู่ต่อสู้ไม่งงจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายมากอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็คือไปเก็บเอกสารไว้หลายๆที่อ่ะให้วุ่นวายอ่ะ
อ่า ก็งง เก็บเอกสารไว้หลายที่บินไม่ลงวันที่
อืมก็ไม่รู้ตรวจไม่ได้อยู่ดี
บิน บินขายปกติขายไปขายวันนี้ก็ต้องใส่วันที่วันนี้
อ่า
บินไม่ลงวันที่ค่ะอาจารย์ไม่รู้ว่าขายวันไหนยอดนี้
อืม อืม อืมอืม
งงไปหมดเลยผู้ประกอบการก็โทรมาเมื่อเช้าอันนี้
เมื่อเช้าโทรมาอีก
เมื่อเช้าก็โทรมาอีก
อ่า
บอกงงเนี่ยผมงงไปหมดเลยว่าเนี่ยมันใส่ไม่ใส่วันที่ได้ด้วยเหรอ
<laughs>
<laughs> มันมันต้องใส่วันที่มันต้องใส่วันที่เขาบอกว่าโอ้โหคือเขาอ่ะจะต้องเก็บเอกสารของเดือนตุลาคมมาให้เจี๊ยบ ซึ่งปัจจุบันนี้ตุลาคมยังไม่ได้ส่งมาเขาก็เลยต้องไปเคลียร์เอกสารพอไปเคลียร์แล้วเนี่ยก็พบว่าพนักงานของเขาเนี่ยบิลขายไม่ลงวันที่ บิลเงินสดย่อยที่ไม่มีชื่อนี่เยอะมากเลยแล้วก็
อืม
บิลต่างๆที่เป็นบิล VAT บิลไม่ VAT นี่ปนเปกันไปหมดเลย
โอ้โหวุ่นวายเลย
แล้วบอกว่าไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี
ใช่ อันนี้มาแล้วไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนเนี่ยควรจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเข้าไปจัดการ
อ่า
ก็คือเธอเนี่ยแหละต้องเข้าไปจัดการ
เขาก็บอกอยู่
เพราะว่าให้พนักงานที่มีอยู่เนี่ยทำก็ไม่รู้กันหรอกมันต้องเป็นคนที่รู้เรื่องจริงว่าจะได้รู้ว่าอันนี้จะใช้ได้อันนี้ใช้ไม่ได้อันนี้ตัดทิ้งอันนี้ไม่เอา ระดับความมีปัญหาจะเกิดขึ้นแค่นี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องเป็นคนที่รู้ถึงเข้าไป
ค่ะก็ได้ตกลงกันกับเขาเดี๋ยวเจี๊ยบส่งคนของเจี๊ยบเข้าไป
อ๋อจะส่งคนเข้าไปอยู่
ส่งคนเข้าไปก็คนที่รับผิดชอบก็พนักงานเจี๊ยบเองนี่แหละที่รับผิดชอบในเรื่องนี้อยู่
ทำบัญชีให้กับเขาอยู่
ทำบัญชีให้เขาอยู่แล้วก็ เป็นคนที่ตรวจพนักงานของเจี๊ยบนะเป็นคนที่ตรวจพบข้อทุจริตเนี้ย
อ๋อโอ้
<laughs> เพราะว่าเจี๊ยบก็สอนเขานะคะว่าต้องมีอะไรบ้างพอเขาเห็นแล้วว่ามันไม่มีเขาก็เลยมาถามเจี๊ยบแล้วเจี๊ยบก็เลยบอกว่าต้องคุยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ประมาณนี้เพราะนั้นเนี่ยก็ด้วยความที่เจี๊ยบท้องด้วยเดินทางไปไม่ไหวก็เลยต้องส่งพนักงานเข้าไปนะคะซึ่งพนักงานเขาก็ดูแลรับผิดชอบตรงนี้อยู่เขารู้เรื่องเดี๋ยวเขาจะไปจัดแจง
อ่าเขาก็คือคนที่เกี่ยวข้องกับงานตรงนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าพนักงานของเจี๊ยบเนี่ยรับงานจากนู่นมาตรวจอีกที
อ่า ครับ
ค่ะก็จะเป็นคนเข้าไปดูแลเขา
อื
ประมาณนี้ค่ะอาจารย์
อันนี้ก็เป็นคลิปที่บอกถึงปัญหาการทุจริตนะ
ปัญหาของการทุจริตที่
การที่ไม่มีระบบภายในที่ดี
ใช่ค่ะที่ผู้ประกอบการควรที่จะต้องรู้นะคะว่าตัวเองควรเก็บเอกสารอะไรบ้าง
เออ
เมื่อตัวเองทำด้วยตัวเองอยู่มันไม่มีเหตุการณ์นี้หรอก
อืม
ได้ทำด้วยตัวคนเดียวด้วยที่เป็นเจ้าของเองแต่เมื่อธุรกิจเริ่มเติบโตไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวเองหนึ่งคนจะทำไม่ไหวแล้วทั้งหมดทุกอย่าง
ครับ
ต้องมีพนักงานเข้ามาช่วยเมื่อมีพนักงานเข้าไปช่วยแต่ระบบบัญชียังเป็นเหมือนเดิม ก็เตรียมตัว
พัง
พัง
ดังนั้นถ้าเกิดคุณจะให้คนอื่นมาทำงานให้คุณคุณต้องสร้างระบบที่ดีไว้ให้
ใช่ค่ะ
แล้วต้องบังคับให้เขาทำตามระบบที่วางไว้ด้วย
อือหือ
ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยและอ้างว่างานยุ่งวุ่นวายไม่ทำ
ใช่ค่ะ
นะฮะ อีกจุดหนึ่งนะที่ผมเห็นว่ามันเป็นสองต่อเลยนะสองเด้งของเขาเลยนะก็คือ
ค่ะ
พนักงานทุจริตไปแล้วเนี่ยเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือไอ้ที่มีบิลเงินสดแล้วไม่มีชื่อบุคคลภายนอกมาอ้างอิงเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นเงินที่จ่ายออกไปเป็นค่าใช้จ่ายทางบัญชีได้นะแต่เป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีไม่ได้นะ
อืม ใช่ค่ะซึ่ง
ซึ่งตรงนี้จะทำให้กำไรของเขาสูงและเสียภาษีมากโดยไม่จำเป็น
สูง สูง ใช่ค่ะซึ่งทางเจี๊ยบเนี่ยบอกให้เขาแก้ตั้งแต่เดือนมีนาคม
บอกให้ใครแก้
บอกให้พนักงานคนเนี้ยแก้
จริงๆคุณควรจะต้องบอกกับเจ้าของเพราะเจ้าของเป็นผู้รับผลประโยชน์จากการดำเนินธุรกิจถ้าไปบอกพนักงานเนี่ยพนักงานอาจจะปล่อยปละละเลยเพราะรู้สึกว่าตัวเองจะมีภาระหน้าที่งานมากขึ้น
บอก บอกค่ะ มา บอกทั้งสองคน
อ๋อบอกทั้งสองคน
แต่ว่าด้วยตัวเจ้าของเนี่ยก็เข้าใจว่า บอกพนักงานแล้วพนักงานจะทำตามแล้วก็ไม่ได้
ยากยาก
แล้ว
พนักงานไม่อยากรับภาระเยอะหรอก
แล้วพนักงานก็ตัวเขาก็หาเงินหน้าบ้านอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้มาตรวจพนักงานอีกว่าหลังจากที่บอกไปแล้วได้ทำตามหรือเปล่า
ใช่
แล้วทางเจี๊ยบเนี่ยก็ได้ตามกับพนักงานเนี่ยอยู่ตลอดทุกๆเดือนว่าอ้าวบอกไปแล้วก็ส่งมาเหมือนเดิมทั้งโทรทั้งไลน์ทั้งอีเมลไปบอกว่าให้แก้อย่างงู้นอย่างนี้นะคะซึ่งก็ยังเป็นเหมือนเดิมจนมาถึงปัจจุบันนี้จนกระทั่งพบว่าเขาทุจริตแล้วก็ลาออกไปเอ้ยไล่โดนไล่ออก
อืมอืม โดนไล่ออกเลยนะหลังจากที่เราบอกไปวันหนึ่งเราก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องการประมาทเลินเล่อใช่ไหม
อือหือ
พอคุยวันที่สองโทรคุยบอกออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
ออกไวมากนะฮะ
อ่ะ
ออกแบบสายฟ้าแลบอ่ะ
เราโทรบอกเมื่อวานวันนี้ไล่ออก
<laughs> ผมก็ไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขั้นนี้ไงเขาอาจจะมีอะไรที่มันมากกว่าที่เราบอกแล้วเขาไปเจอใช่ไหม
<laughs> เออ ค่ะ ใช่ใช่เขาก็ไม่ได้เล่าให้เราฟัง
ซึ่ง มัน เขาไม่ได้เล่า
ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวางระบบบัญชีที่ดีหรือการมีพนักงานที่ดีหรือเจ้าของควรใส่ใจในเรื่องของเอกสารด้วยไม่ใช่หาเงินหน้าบ้านอย่างเดียวนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ
นี่สำคัญและปัญหาพวกนี้นะฮะมันเกิดซ้ำๆกันทุกกิจการที่มีพนักงานคนเดียวคอยดูแลเรื่องเงินอยู่คุณต้องรู้ไว้เลยเนี่ยมันเป็นจุดบอดพอคุณฟังเราแล้วเนี่ยคุณเอาไปวางแผนกับการดำเนินธุรกิจของคุณเลยเพราะตรงนี้มันเป็นจุดบอดที่พนักงานส่วนใหญ่ชอบทำกัน
เอา อืม อืม อ่าไม่สนใจนะคะว่าเม็ดเงินตัวนั้นจะมากหรือน้อยเท่าที่เจี๊ยบเจอมาก็คือทุจริตจากตัวเงินสดย่อยนั่นแหละค่ะ
อืม
เงินสดย่อยให้ถือน้อยก็ทุจริตจากจำนวนที่น้อยค่อยๆกิน ถ้าเงินก้อนใหญ่ก็จะทุจริตจากเงินก้อนใหญ่ทั้งในเรื่องของเช็คทั้งในเรื่องของเงินสดเงินฝากธนาคารเอาหมด
อืม
หากมีโอกาส
มีโอกาสดังนั้นเพื่อป้องกันการให้มีโอกาสก็คือการวางระบบที่ดีมีการตรวจเช็คที่ดี
คุณควรที่จะเข้ามาดูบ้างไม่ใช่ปล่อยให้เขาทำงานไปนะคะ ก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะว่าคุณควรที่จะต้องทำยังไงบ้าง
ครับ